มันอร่อยโคตรอะอะ
เฮ้ย เจ้าแม่โทรมา
ถ้ารับแล้วชีวิตอาจจะเปลี่ยนนะ อะไร อะไรของมันเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนและในวันนี้นะคะ เราจะมาทำกุ้งลายเสือกัน วันนี้นะคะเป็นวันที่อยากกินมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เอากุ้งลายเสือมากินซาซิมิตัวใหญ่มากอะ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ insert ไอตัวใหญ่ๆอะ่ะแต่ว่า insert ใน TikTok มา follow กันนะคะเพราะว่าโบทำอะไรที่สร้างสรรค์มากๆเลยก็ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกเพราะว่าไปดูช่องของพี่คนนี้มานะคะชอบมากเลยพี่เขากินอร่อยมากเลยแล้วก็เห็นว่าเขาอะเอาแซลมอนไปพันกับกุ้งลายเสือโบบอกเลยนะคะว่า inspiration มาจากช่องนี้เลยก็เลยคิดว่าอยากกินมั่ง
เพราะว่าตอนแรกอะอยากกินแค่กุ้งลายเสือไงแต่พอพันแซลมอนปุ๊บโอ้โหน่ากินมากอะ
อะตอนนี้คือเราแกะกุ้งลายเสือใช่ไหมเราก็ต้องเอาข้างหลังออกด้วยคือมันจะค่อนข้างตัวใหญ่มากอะแล้วโบก็ไม่เคยกินเขาเป็นซาซิมิด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองกัน เคล็ดลับของเรานะคะเรายังไม่ลืมนะคะนี่เลยฮะแป้งมันนะคะเพื่อลดความคาวยิ่งเป็นไอ้กุ้งแบบนี้แล้วเนี่ยเรายิ่งไม่รู้เลยว่าเขาคาวไหม แช่เลยนะคะแช่แป้งมันนะคะให้เขาไม่มีความคาวแต่อย่างใด และนี่คือน้ำปลาร้าที่เรากำลังทดลองอยู่นะคะว่าเราจะนำมาทำแบรนด์นะคะตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาสูตรนะคะกับทางโรงงานนะคะบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะคะน้ำปลาร้าคุณโบเร็วๆนี้ค่ะ คือเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเอ้ยน้ำปลานะทุกคนเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาจะมีความเค็มนำอยู่แล้ว
เขาบอกแล้วว่าใช่ได้เลย
มาเราจะรวยกัน เฮ้ยปลาร้าหอมนะเนี่ยทำเป็นเล่นทุกคนตอนที่โบชิมแบบชิมแยกๆอ่ะมันยังเฉยๆอ่ะ
มันไม่ได้ปรุงไงว่า
แต่พอแบบมากินแล้วอ่ะโบรู้สึกว่ามันเค็มนำอ่ะถูกแล้วเว้ยทุกคนดูนะมันมีความข้นมากเพราะว่ามันนัวมากดูจะขายเร็วๆนี้นะคะดูดิปะ เดี๋ยวเราไปเอากุ้งลายเสือออกมาแล้วก็พันแซลมอน เดี๋ยวเราจะพันให้เสร็จนะคะแล้วไปดูตอนเสร็จกันเลยฮะไปดูตอนราดน้ำเลยทุกคนคะคือวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากช่องบีบีมัมโมลีนะคะมากับเราเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เนี่ยโบกินเยอะแต่ว่าหน้าโบเนี่ยเดฟอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวโบจะขึ้นรูป before ให้นะว่าหน้าโบใหญ่มากเลยนะทุกคนแต่ว่า
ช่วงนี้คือโบกินอะโบจะบอกเลยนะว่าตอนนี้น้ำหนักโบแปดสิบแต่ทุกคนทักโบว่า
โบผอมลงหรือเปล่าเพราะว่าหน้าโบเล็กแต่ตัวโบใหญ่ กรอบหน้าโบชัดไหม
เฮียชัด
โอเค หุยมันดีมากเลยอะวันเนี้ยวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านกน้อยที่โผบินนะคะตอนนี้คือ
บินไม่ออก
<laughs> กลับรังมาแล้วนะคะเพราะว่าทำเค้ก
วันนี้มันเหมือนเป็นไทยอ่ะ
แค่ตัวเราเองยังไม่ไหวเลยเนาะ
เออเป็นไงบ้างตอนนี้สภาพ
ขนาดแกชอบอัดคลิปมากเลยนะแต่บอกว่าลุงน้อยไหวเปล่าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคือคือเผื่อว่าแกอยากกินไงก็เลยบอกแกก่อนแล้วแกก็บอกว่าไปกันเลยโบ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราไปนี่กันนะหมายถึงแบบเราทำงานกันเฉยๆแล้วมันก็เลยเหนื่อยเฉยๆแบบว่าเค้กมันหนักมากเพื่อนๆก็คือสั่งกันมาเยอะมากแล้วเราก็แบบคือเราก็อยากทำให้เพื่อนๆกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฝ่ายผลิตนี่คือน้องน้อยโผบินเต็มๆ
ใช่
คือยืนคนเดียวยืนหนึ่งอ่ะ
เพราะว่าทุกคนนั่ง
ใช่แล้วแกยืนอย่างเดียวแล้วแกก็เมื่อยอ่ะเมื่อยเสร็จวันนี้แกก็ต้องพักผ่อน
<laughs>
โหคือแซลมอนนี่พันโลมาเลยเหรอ
ใช่
โหแซลมอนโลอ่ะ
คือเมนูเนี้ยสามพันนะครับ
สามพันบาท
ไม่ทำอะไรเล่นๆนะช่องเนี้ยบอกไว้ก่อน
ไม่แล้วที่สำคัญทุกคนที่ออกมานี่คือแบบแล้วกินกับน้ำปลาร้าเนี่ย
เฮีย
ทุกคนต้องขออย่างนี้ก่อนเลยไปนะทุกคนชนไม่อย่าเพิ่งกินชนชนไข่ชนข้างบนไป
อืม โอ้ย
โอ้โหคือน้ำปลาร้านี่นัวมากมันทำน้ำได้นัวมากอ่ะ
เมนูนี้ตายไปเลยอ่ะ
ทุกคนดูดิ
อือหือ
น้ำมันนัวมากอ่ะ เนี่ยซดเลยฮะ
อือหือ อือหือ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะโบเปิดร้านเถอะ
อืมโบก็อยากเปิดแต่มันเหนื่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเถอะ
คือพวกเราที่พูดกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเจออะไรมาเยอะ
ทำอะไร ทุกคนอยากให้ทุกคนแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำอ่ะ
บางทีเราอาจจะแค่ทำน้ำยำอร่อยแล้วทำกินเองไม่จำเป็นต้องขาย
ทำกินเองก็ได้มันเหนื่อย
เหนื่อยแล้วความสัมพันธ์คือไม่เหมือนเดิม
เจอเจอหน้ากันไม่อยากมองหน้ากันอ่ะจะทะเลาะกันหลายทีแล้ว
ไอ้บาสตื่นสายนะเฮียแม่งตื่นสายนะโบเฮียมันอยู่ไหน
เลย เฮ้ยขอเลยได้ปะทำไมเขาถึงเรียกว่ากุ้งลายเสือ
ลายเหมือนเสือไงอปาติเฮเนี่ย
ลุงน้อยกินปะ
หยุดก่อนนะคะโบต้องบอกก่อนว่า
ลุงน้อยกินแบบนี้ปะ
โบขอเฉลยก่อนว่าทำไมหน้าโบถึงเดฟขนาดนี้เพราะว่าตัวโบใหญ่นะทุกคนโบก็กินเท่าเดิมแต่ว่าหน้าเดฟและเก็บกรอบหน้าได้ชัดขนาดนี้เพราะว่าโบไปทำอันนี้มาค่ะตัดไปเลยค่ะเอาจริงๆแล้วคนถามมาเยอะมากว่าพี่โบคะหน้าไปทำอะไรมาคะทำไมใสขึ้นพี่โบคะหน้าไปทำอะไรมาคะทำไมถึงเล็กลง
อ่ะมันเรียวลง
แต่หลายคอมเมนต์คือบอกว่าโบผอมลงแต่โบจะบอกว่าโบไม่ได้ผอมลงนะทุกคนแต่ว่าหน้าโบเล็กลง
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าที่ฉันอยู่ที่ The Klinique ค่ะทุกคน จะบอกว่าทำหน้ากับ The Klinique มานานมากจนตอนนี้คือดีขึ้นสิวก็คือน้อยลงคือปกติอะโบจะชอบฉีด fat กับ The Klinique นะคะแล้วก็จะมีการทำทรีทเมนต์กับเขาด้วยก็คือดีนะทุกคนแต่ว่าพอนานๆไปอะคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดฉีด fat ไปแล้วอะเหมือนกับข้างในแก้มของเราอะไม่มีไขมันแล้วแต่ว่ามันยังไม่กระชับทุกคนให้เราอะมาเก็บให้มันกระชับขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอก็เลยแนะนำเป็น Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ ซึ่งเป็น Thermage ที่เรียกได้ว่าใหม่ที่สุดณตอนนี้เลยนะคะจะบอกว่าคนทำเยอะมากแล้วรีวิวเยอะมากวันนี้ก็เลยอยากมารีวิวบ้างคือเห็นคนทำอ่ะทุกคนแล้วแบบหน้ายกข้างนึงเลยอ่ะที่สำคัญคือตัวนี้อยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วก็จะมาปรึกษาคุณหมอว่าจะยังไงกับหน้าเราเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะเอาจริงๆคือเขามีหลายสาขามากเลยนะคะทุกคนแต่วันนี้โบมาทำที่สาขาเมเจอร์รัชโยธินซึ่งเราไม่เคยมาทำที่นี่เลยก็เลยต้องกรอกประวัติก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอคุณหมอนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าทำโปรแกรมนี้นะคะก็คือไม่เจ็บมากที่The Klinique นะคะ Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ นะคะเครื่องเยอะมากที่สุดในเอเชียเลยนะคะทุกคนไม่ใช่ประเทศไทยนะคะในเอเชีย
ตัวนี้มันจะอาศัยการหลักหลักการสะสมพลังงานความร้อนเนาะยิงแรกๆจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกใช่ไหมแล้วมันจะรู้สึกร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ใช่ค่ะ อุ้ยมันขึ้นเลยอ่ะอันนี้คือแค่ร้อยช็อตเหรอคะของโบต้องกี่ช็อตคะ
อืม สี่ห้าศูนย์ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ก็เดี๋ยวเราจะเก็บตรงตรงนี้เพิ่มแล้วก็ตรงนี้แล้วก็มาซ้ำตึกๆอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ โอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน
โอเค เมื่อกี้ข้างนี้ใหญ่ใหญ่กว่าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะหน้าไม่เท่ากันเลย
อันนี้เริ่มเท่ากันละ ก็หลังทำจะหน้าแดงๆได้เล็กน้อยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ทาครีมบำรุงแต่งหน้าตามปกตินะครับ
ได้เลยค่ะ
กิจวัตรประจำวันทำได้ตามปกติเลยนะครับผม
เร็วมากเลยนะคะความจริงนึกว่าแบบมันจะนานกว่านี้โอเคเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ จ้า สวัสดีครับ
ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะเราทำเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบช็อตแล้วก็พลังงานคือค่อนข้างสูงเลยก็โอเคเลยค่ะชิลคือถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เราก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยแต่ว่าแก้มเราก็จะมีความแบบสะสมความร้อนนิดนึงก็จะร้อนๆก็คือไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู before after นะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนมันก็จะเล็กกว่านี้อีกมากๆเลยคือมันจะค่อยๆกระชับขึ้นโอเคค่ะทุกคน
กลับมาแล้วค่ะเป็นยังไงหน้าโบเดฟไหม
โอ้โห คือดีมากเลยไปทำที่นี่มาเหรอ
ใช่ The Klinique คือหน้าเดฟมากเลยเฮียเฮียเห็นแล้วเป็นยังไง
คือตัวโอเคนะ ตัวเขาก็ปกติแหละ ถ้าไม่เกรงใจก็คือตัวใหญ่อ่ะเออแต่หน้าเขาจะเรียว หน้าเขาจะเดฟ
ใช่ไปไหนคนถามว่าผอมลงหรือเปล่าเปล่าค่ะไปทำ
อันนี้มา
ตามเคล็ดลับข้างต้นเลยค่ะ
จะกินเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าโบมั่นใจมากๆเลยนะคะโบจะกินเยอะก็ได้เพราะโบมั่นใจ
นั่นคือโปรแกรมเนี้ยคือเราจะหน้าใหญ่หน้าบานหน้าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ค่ะ ไปเก็บกรอบหน้าได้อยู่ถึงปีถึงสองปีอ่ะ
หน้าจะเรียวอยู่อย่างเงี้ย
ใช่น่าจะเรียวเลยเหมือนสตาร์ฟหน้าเราไว้อะ
เฮ้ย ต้องทำแล้วแหละ
โบขอบอกเลยว่าขอก่อนคำนึงแล้วเดี๋ยวค่อยพูด
อ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
กูอยากจะเอาไฟมาเผาแมงวัน แม่งบินอยู่นั่นน่ะ
<laughs> เอาแล้วนะเฮีย
ไปก่อนเลยอ่ะ บอกบรรยายก่อนแล้วกัน อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอก
อือหือ
อ่ะ ทุกคนนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงนะ
อือหือ
อ่ะเขากินกันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วจุ่มตรงนี้เนาะ แล้วก็อือหือ
อือหือ
อือหือ
ผมต้องพูดจริงนะน้ำยำอร่อยชิบหาย
อืม อืม
มันข้นเกิกเลยอะเร็วๆนี้นะคะบอกแน่นอนว่าน้ำยำใส่ปลาร้าอะไร
อืม
อะไร
อืม
อะไรของมันเนี่ย
คือทุกคนกุ้งลายเสือเนี่ยมันจะต่างกับกุ้งธรรมดาเยอะเลยนะโคตรไม่เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยคือมันดีมากเลยอะ
บอกเลยนะคะว่ากินได้อย่างมั่นใจเพราะว่าโบมีตัวช่วยค่ะ The Klinique
คนที่ตำเนี่ยอร่อยมากรู้ป่ะ
อืม
ทำยำทำตำอะไรพวกนี้รสชาติจะเป็นแนวนี้หมดเลยไม่ถ่อมเลยเหรอ
รู้ กินแล้วรู้เลยอะ อย่างที่บอกนะบางคนที่แบบทำยำอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าอาจจะเบื่อฝีมือตัวเองอะ
อ่าเลยต้องไปซื้อกินแต่ไอเนี่ย
โบไม่เลยนะโบชอบกินฝีมือตัวเองมาก
คือมันทำยำทำอะไรแล้วแบบมันใส่มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีสูตรในการใส่มันเป็นช่างมือมันอะ
มัน
มันอร่อยโคตรอะอะโห
แล้วคิดยังไงเอาไข่แซลมอนมาใส่ด้วย
เพราะว่าอยากกินโอ้โห
ทุกคน นี่ แล้วทำไมเวลาคนคิดเผ็ดมันต้องทำหน้าอย่างงี้วะ สังเกตป่ะมันต้องอยู่อย่างเงี้ยยิ้มไม่ได้เหรอ เอาออกด้วยนะคนตัดนะไอ้ช็อตช็อตเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย นี่ทุกคน แล้วก็ราดไข่ม่อนลงไป มันต้องคิ้วขมวดอ่ะกินให้มีความสุขลองทำหน้ายิ้มหน่อยดิยิ้มยิ้มมีความสุขเวลากินอ่ะเออ หืม
ดีมากโบเป็นคนที่ชอบตัวเองเวลายำมากๆเลยอะอีน้ำปลาร้ามันหอมไหม
น้ำปลาร้าโบเองป่ะ
อืม
เอาละทุกคน
เพราะว่าตัวเฮียไม่ขายแล้วปลาร้ากำไรน้อยตัวเฮียบอก
แต่โบจะขายน้ำปลาร้าเร็วๆนี้รอดูนะฮะว่าจังหวะไหนจะมา
ไปติดตามได้เลยนะคะในเพจนี้
ปัง
บ้านเราโชห่วย ต้องบอกก่อนว่าบางคนสงสัยว่าทำไมเผ็ดแต่ถึงกินเผ็ด
ทำไมเผ็ดแล้วไม่หยุด
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องบอกก่อนนะคนกินเผ็ดจริงๆแล้วอะมันชอบนะเว้ยเนี่ยมันเผ็ดนะแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบทนไม่ได้มันเผ็ดแบบเผ็ดแบบแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างงี้เว้ย
เฮ้ย เอาจริงว่ะ
อืม
โอ้นี่คือแบบอยากพักเลยอะถ้าคิดจะพักนะทุกคนคิดถึง
อืม The Klinique เนี่ยก็เพิ่งไปทำมานะทุกคนไปทำหลุมสิวมา
โบ
อืม
หืม เจ้าแม่โทรมา ไม่ต้องมองหน้ากันนะ <laughs> ลองดูป่ะล่ะว่าจะพูดอะไร
ถ้ารับแล้วชีวิตอาจจะเปลี่ยนนะ
อาจจะต้องมึงเสร็จหรือยัง เอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยว
ถ้าใจดูอยู่นะคะโบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ
ไอโบ
อืม
กินจริงจังเลยเนี่ย
โมเพราะเขาอะไรชู่
เฮ้ยเอาไง
นับดิเราอยากจะรู้ว่าถ้ารับแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนไหม
ตอนนี้คือแจ้บิวโทรมา
ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยมาโทรหาโบ
วางเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันดูกล้อง
อุ้ย เออเออ
เนี่ยเอาเอากระมังใสๆมาให้ด้วยดิสวยๆอ่ะ
ที่ไหน
ที่บ้านมีชามชามใสๆหรือว่าชามชามสีขาวอ่ะสีสวยอ่ะ
ชามใหญ่ชามเล็ก
เอาใหญ่ๆหน่อยสีขาวเอาสีขาวนะ
ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
เออเออถ่ายมาให้ดูดูก็ได้แล้วค่อยเอามา
โอเคโอเคแป๊บนึงโอเค
เยี่ยด่วนเลย
บอกแล้วว่าถ้ารับชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้คงได้คำหนึ่งด่วนอะถ้าเกิดว่าตอนนี้อย่างเงี้ยยังยังยังแบบเอ้ยไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าด่วนเนี่ยได้คำหนึ่ง
อะไรวะ เออ แต่ถ้าบอกตอนนี้เลย
ต้องไปเลย
ต้องไปเลย โบเป็นคนที่ชอบกินอะไรพวกนี้จริงๆเนาะ เฮ้ยมันลายแล้วว่ะเพราะว่ามันเห็นปะวะยังนั่งอยู่อีก
ไม่รู้เลย
ไม่มี
อืม ฮัลโหล
โบห้าโบห้าโมงเย็นโบไปไหนปะ
ไม่ได้ไปนะ
โบมาทำเทคเลื่อนขึ้นให้ได้ดิตัดคลิปอะเออได้ได้
มีงานทุกคน
คือถ้าเกิดว่าสายนี้มาทีไร
มีงานทุกคน
น้ำปลาร้าเป็นไงคะคุณโม
อร่อยมากค่ะ เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
ยา
เย้
อืม
ดีเมนูนี้ไปทำตามได้เลยทุกคน
อืม
กุ้งลายเสือพันแซลมอนไม่ต้องพันแซลมอนก็ได้เอาเป็นกุ้งลายเสือเฉยๆก็ได้
อุ้ยน้ำยำอร่อยมากอ่ะ
เออ พูดเป็นร้อยรอบวะเนี่ย เออโอเค ต้องร้อง
แต่ต้องฝากไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครที่อยากกินได้แบบหน้าเรียวอย่างโบนะคะก็
กินแล้วไม่ต้องกลัวหน้าบวม
The Klinique ช่วยคุณได้ค่ะบอกเลยว่านี่ทำมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วต้องให้เห็นเอฟเฟกต์ไงว่า
อ่า มันเป็นยังไง
before after เป็นยังไงเขาบอกว่ามันจะเข้าที่จริงๆอะประมาณสามเดือน
อ่า สามเดือน
นี่เพิ่งหนึ่งเดือน
อ๋อคือทำมาเดือนสองเดือนแรกก็คือยังไม่เข้าที่
แต่ก็รู้สึกว่ากระชับแล้วคือถ้าสามเดือนหมอบอกว่ามันจะเต็มที่เลยมันจะแบบคมเลยนี่ส่องกระจกก็รู้สึกคมมากเลยนะ
อ่า วิ
บาดเห็นปะบอกแล้วมันคมมาก
ขอให้เล่นสักมุกสองมุก
โอ เคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบบุ๊กนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ
subscribe ให้ช่องโบด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็ไป unsubscribe ช่อง บี บี Memory ได้นะคะ
เฮ้ยทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเมนูอะไรลองคอมเมนต์มานะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณช่องบัส บี บี Memory ด้วยนะคะเป็นเกียรติสำหรับช่องโบยัง
แล้วถ้าหลังกล้องอ่ะถ้าหลังกล้องอ่ะ
โบก็ขอบคุณเฮียแบบนี้
อย่างนี้เหรอหลังกล้องก็อย่างนี้เหรอ
ทำไมเฮียเป็นอะไรอีกแล้ววะ
ให้เฮียแฉไหม
อ่ะพูด
ไม่มี
เออ
เออแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
โอเคทุกคน
เร็วๆคุณนายรออยู่
เฮ้ยลืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้กับช่องบิววราพรนะครับ
ไปทุกคนบ๊ายบาย